อย่าเพิ่งเชื่อเซียนพระเครื่องรุ่นเดียวกันเขาอาจซื้อถูก สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ FC วันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองนะครับและในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระในวงการพระเครื่องอย่าเพิ่งเชื่อเซียนนะครับพระรุ่นเดียวกันแตกต่างกันนิดหน่อยแต่เขาอาจซื้อถูกวันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพรเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย แห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเรามาดูกันเลยครับแตกต่างกันอย่างไรและเซียนเขาพูดกันอย่างไรนะครับเพื่อซื้อถูก มาฟังเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระกันเลยครับ สำหรับเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระในวันนี้ที่ผมจะมาบอกและมาพูดนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อแพรนะครับแห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ รูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อแพรนะครับรุ่นแรกสร้างปี 2508 นะครับมีอยู่ด้วยกันนะครับ3อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับคือกระไหลทองแบบนี้อย่างที่สองนะครับคือเนื้อทองเหลืองนะครับมียาขัดแดงและอย่างที่3นะครับเนื้อทองแดงรมดำนี่ครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระเวลาเขาจะซื้อพระเรานะครับเขาจะติว่าพระแบบนี้ นะครับนะเขาไม่ซื้อนะครับหรือเขาอาจซื้อถูกนะครับ เรามาดูกันเลยครับ แบบนี้นะครับผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า2องค์นี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับเซียนพระที่เป็นมือใหม่นะครับและเพิ่งหัดเล่นนะครับแต่สำหรับเซียนพระที่เป็นมือเก่าและเล่นมานานแล้วนะครับอาจรู้กันดีนะครับว่าเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระแบบนี้นะครับ นะเขาใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับองค์แรกนะครับเป็น รูปเหมือนปั๊มนะครับที่แขนแตกเห็นไหมครับตรงนี้นะครับจะมีรอยปีแตกนะครับนี่ที่แขนข้างขวานะครับของหลวงพ่อ ส่วนองค์นี้นะครับไม่มีรอยปีแตกที่แขนข้างขวาตรงที่ผมชี้ให้ดูเห็นไหมครับ เวลาเซียนพระนะครับเขาจะซื้อพระรูปเหมือนปั๊มนะครับของหลวงพ่อแพรส่วนมากเขาจะบอกว่า แบบนี้มีหรือเปล่าแบบนี้มีหรือเปล่าแบบนี้ถูกกว่าแบบนี้แพงกว่า เดี๋ยวผมจะบอกนะครับเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระนะครับ องค์นี้นะครับเวลาเซียนพระเขาดูแล้วเขาจะบอกว่าองค์นี้นะครับ รูปเหมือนปั๊มแขนแตกไม่นิยม เขาจะเล่นเฉพาะแขนไม่แตก แต่เวลาเรานำพระเครื่องเป็นรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อแพร แขนไม่แตกไปให้เขาดู เขาก็จะบอกว่าองค์นี้แขนไม่แตกดูยาก เห็นไหมครับเป็นการติเพื่อซื้อถูก นะครับนะเป็นการติเพื่อซื้อถูก นะครับนะเขาจะบอกว่าองค์นี้แขนไม่แตกนะครับดูยากนะครับนะ นี่ครับคือเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระในวงการพระเครื่องที่เซียนพระรุ่นเก่ารู้กันดีนะครับนะเป็นการติพระเพื่อซื้อถูกนะครับนะและคลิปนี้นะครับผมโภชน์ พิกุลทองก็หวังว่าทุกท่านนะครับและ FC นะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากเล่ห์เหลี่ยมเซียนพระนะครับเขาจะซื้อถูกนะครับนะเขาจะติเพื่อซื้อถูกนั่นเองครับ เราอย่าเพิ่งเชื่อเซียนนะครับนะ และคลิปนี้นะครับผมก็ขอทุกท่านนะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆเพื่อให้เซียนพระรุ่นใหม่นะครับและ FC นะครับที่หัดเล่นพระหรือเริ่มเก็บสะสมพระใหม่ๆนะครับจะได้รู้เท่าทันเหลี่ยมของเซียนพระในวงการพระเครื่องกันนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม